สวัสดีครับทุกคนใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับพบกันในวันพฤหัสบดีที่ 13 เมษายน 2566 ติดตามข่าวสารกันนะครับวันนี้มาช้าเมื่อเช้าเนี่ยก็ไปทำบุญนะครับตักบาตรถวายสังฆทานนะเนื่องในวันปีใหม่ไทยนั่นเองนะครับก็นะก่อนเริ่มต้นข่าวเนี่ยขออวยพรทุกท่านละกันนะเราโหอยู่กันมาหลายปีแล้วนะครับใครที่เป็นแฟนช่องของขวัญลามาเซียแล้วก็ติดตามฟังข่าวทุกๆวันนะก็ขอให้มีความสุขกับวันหยุดยาวนี้นะครับใครเที่ยวสงกรานต์เนี่ยขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วกันนะก็ข่าวเนี่ยจะมีมาพบกันในแบบนี้แต่ว่าอาจจะมาช้าหน่อยนะครับแล้วก็คลิปช่วงนี้เนี่ยอาจจะสั้นนิดนึงเพราะว่ากระแสข่าวเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีข่าวเยอะแต่ก็พยายามเก็บมาฝากนะอย่างวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องนะครับตามกันต่อลีโอเนลเมสซี่เนี่ยก็มีการเปิดเผยจากสื่อว่าเมสซี่มีการพูดคุยกับชาบีเอเนเดสอยู่ตลอดเวลานะครับก็อาจจะคุยผ่าน WhatsApp นะแชทคุยกันแล้วก็สอบถามสารทุกข์สุขดิบนะว่าเป็นยังไงบาร์ซ่าเป็นยังไงบ้างเมสซี่เนี่ยก็ติดตามผลงานของบาร์ซ่าอยู่ตลอดนะครับดูเกมถ้าเกิดว่ามีเวลาเนี่ยเมสซี่ก็จะดูการแข่งขันของบาร์ซ่าแทบจะทุกนัดเลยนะเดี๋ยวเรามาฟังมุมนี้จากสื่อกันนะครับแล้วก็เรื่องของ ตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อวานโพสต์ไปแล้วยานนิก กาลาสโกครับปีกทีมชาติเบลเยียมของแอตเลติโกมาดริดนะก็กลายมาเป็นตัวเลือกในการเสริมแนวรุกของบาร์ซ่าช่วงซัมเมอร์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันมีเงื่อนไขนิดนึงนะก่อนจะไปคว้าตัวมาได้แล้วก็ดิวขาออกครับตอนแรกเราก็คุยกันใช่ไหมว่า3คนครับใครจะย้ายราฟินญาอันซูฟาติและเฟรานตอเรสสื่อบอกว่าอาจจะไป 2 จาก 3 คนนี้เลยโอ้ นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ Suzuki Swift GL Next มาพร้อมดีไซน์ภายนอกโดดเด่นชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคันและชุดสติกเกอร์ GL Next Edition เสริมเอกลักษณ์ทุกมุมมองด้วยวัสดุตกแต่งบริเวณคอนโซลและแผงประตูลายเคฟลาเพลิดเพลินไปกับจอทัชสกรีน 7 นิ้วเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม HEARTECT เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่พร้อมระบบความปลอดภัยครบครันพบกันได้แล้วที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศหรือ www.suzuki.co.th ฝากเว็บไซต์ดูฟุตบอลครับ Easy VIP แหล่งรวมความสนุกมากมายหลายรายการใครที่สนใจลงสปอนเซอร์ครับทั้งใน YouTube และก็ในเพจขวัญลามาเซียติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับ เรื่องแรกครับก็เป็นการเล่านะจากทางกาตาลุญญาเรดิโอครับเขาก็มีการจัดรายการแล้วก็คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยคือไลอาทูเดลปราเดสนะเป็นนักข่าวสาวนะครับเขาก็บอกว่า เมสซี่เนี่ยมีการพูดคุยกับชาบีอยู่ตลอด แล้วก็แสดงความปรารถนาของตัวเองว่าอยากจะกลับมาอยู่ที่บาร์เซโลนาทั้งสองคนเนี่ยมีการสนทนาเกี่ยวกับทีม เกี่ยวกับเกมการแข่งขัน แล้วก็บรรยากาศในห้องแต่งตัวด้วย ภายในการพูดคุยนี้นะเมสซี่เนี่ยมีเจตนารมณ์ที่ค่อนข้างชัดเจนนะว่าเขาอยากจะกลับมาเล่นที่บาร์ซ่ามากๆเลย แล้วก็สื่อก็บอกด้วยนะครับว่าตัวของชาบีเองนี่แหละที่เป็นผู้คนพูดแนะนำเมสซี่ว่า ถ้าเกิดกลับมาเนี่ยเราจะจัดระบบยังไงมีแนวคิดในการเล่นยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าจะต้องเอาเมสซี่กลับมาร่วมทีมจริงๆเนี่ยไม่ต้องห่วงนะมีแท็กติกรองรับอยู่แล้ว แล้วคุณจะกลับมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของบาร์ซ่าเหมือนเดิมแน่นอนนะครับถามว่า นักข่าวรู้ได้ยังไงคือจริงๆเนี่ยผมเองอันนี้พูดตรงๆนะผมก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยเชื่อข่าวในลักษณะแบบนี้ที่โอ้โหไปดูรู้การพูดคุยกันของสองฝ่ายได้ยังไงคือบางทีในแชทเนี่ยเราไม่มีทางรู้ได้นะมันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ก็อาจจะแบบสอบถามแหล่งข่าวใกล้ชิดกันมาแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับข่าวนี้ผมอยากให้ทุกคนกรองหน่อยแต่ถามว่าชาบีกับเมสซี่เนี่ยมีการคุยกันไหมผมเชื่อว่าเขาคุยกันแล้วน่าจะคุยกันบ่อยด้วย นะครับ ส่วนไอที่บอกว่าเมสซี่คอยติดตามการแข่งขันของบาร์ซ่าอยู่ตลอดนะในข่าวเนี่ยบอกด้วยว่าเมสซี่ก็มักจะแบบแสดงความ ยินดีเวลาบาร์ซ่าคว้าชัยชนะได้ในเกมใหญ่ๆอย่างเช่นในศึกเอลคลาซิโก้เนี่ยก็จะร่วมยินดีกับชาบีหรือว่าจะเข้าไปกดไลค์นะเข้าไปกดถูกใจโพสต์ต่างๆของนักเตะบาร์ซ่าหลายๆคนนะเมสซี่ก็ตามอยู่อย่างพวกเดยองเปรดี้เนี่ยพวกเนี้ยก็ตามติดตามกันใน IG แล้วก็คอยกดไลค์คอยกดชื่นชมอยู่ตลอดเวลาคือเมสซี่เนี่ยรู้ความเคลื่อนไหวของบาร์ซ่านะครับมันก็ไม่แปลกที่ทำไมจะถูกจับมาเชื่อมโยงกันแล้วก็ชาบีนี่แหละคือแกนนำสำคัญครับที่จะเป็นคนที่อยากได้เมสซี่เนี่ยกลับมาร่วมทีมมากที่สุดนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลนะทีนี้โรนัลด์คูมันเนี่ย เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ออกมาสนับสนุนให้เมสซี่ย้ายกลับบาร์ซ่าด้วยนะก็อย่างที่เราทราบกันครับคูมันเนี่ยอยู่ใน ปีที่บาร์ซ่าต้องปล่อยเมสซี่ออกไปแล้วพอเมสซี่ย้ายออกไปปุ๊บเนี่ยผลงาน drop ลงทันทีจนนำไปสู่การปลดออกจากตำแหน่งก่อนจะแต่งตั้งชาบีเนี่ยเข้ามาคุมทีมแทนเขาก็ไปให้สัมภาษณ์กับกิกันเตสนะครับ คูมันบอกว่าเมสซี่เป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกใครก็ตามที่มีเขาอยู่ในทีมเนี่ยจะแข็งแกร่งมากขึ้นผมสัมผัสจากประสบการณ์ตรงจากการจากไปของเมสซี่มันเป็นวันที่เลวร้ายมากๆเวลาเห็นเมสซี่เนี่ยสวมเสื้อของทีมอื่น มันยังทำให้ผมรู้สึกแปลกๆผมไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรหรือเมสซี่เนี่ยคิดอย่างไรแต่ผมชอบที่จะเห็นเมสซี่เป็นนักเตะของบาร์ซ่ามากกว่าการเป็นนักเตะของทีมอื่นนี่นะพูดชื่นชมเลยนะครับก็ คือผลงาน drop เพราะไม่มีเมสซี่จริงๆนะสำหรับคูมันเนี่ยนะครับแต่ว่าก็เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นช่วงแบบการเปลี่ยนแปลงโดยทันทีทันควันนะทีมเองเนี่ยก็ยัง เติมเต็มในช่องว่างของการที่ไม่มีเมสซี่ไม่ได้มาจนถึงปัจจุบันนี้ นะครับอ่ะนี่ก็คือที่เอามาฝากในวันนี้ถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทีนี้มาดูเรื่องของการเสริมทัพกับยานนิกกาลาสโกปีกทีมชาติเบลเยียมของทางแอตเลติโกมาดริดนะครับก็ มี option ครับสามารถเซ็นถาวรได้ตอนที่บาร์ซ่าปล่อยเมมฟิสเดอปายไปให้กับแอตมาดริดเนี่ยมีการตกลงกันเอาไว้ในราคา 20 ล้านยูโรนะสามารถจ่ายค่าตัวแล้วก็เซ็นไปได้เลยตัวของกาลาสโกเนี่ยก็ยินดีที่จะย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าเช่นเดียวกันนะครับแต่บาร์ซ่าเนี่ยจะพยายามต่อรองเรื่องของค่าตัวคือมองว่า 20 ล้านยูโรก็โอ้โหแพงไปหน่อยขอถูกกว่านี้ได้ไหมประมาณสัก 9-12 ล้านยูโรนะครับแล้วก็ อีกหนึ่ง option เนี่ยคืออาจจะใช้วิธีการแนบเซจินโยเดสเข้าไปในดีลนี้ด้วยครับเพราะว่าทางฝั่งแอตมาดริดเนี่ยเขาก็อยากได้ผู้เล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กนะก็หวังว่าแนบเดสไปหรือใช้ในการแบบ swap deal นะครับเพราะว่าการประเมินค่าตัวเดสเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 15-20 ล้านยูโรส่วนกาลาสโก้เนี่ยก็ประมาณ 15-20 ล้านมันใกล้เคียงกันก็เลยจะเอาแลกกันไปเลยนะอันนี้คืออยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยนะครับเพราะว่าการ swap เซจินโยเดสเนี่ยเป็นการรายงานจากสปอร์ต ส่วนการต่อรองค่าตัว ของกาลาสโก้เนี่ยมาจากทางมุนโดเดปอร์ติโบ นะครับโดยผู้สื่อข่าวกราเบียนซานส์นะซึ่งก็ถือว่ามีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งนะถามว่ากาลาสโก้เข้ามาเนี่ยจะมีประโยชน์กับบาร์ซ่าด้านใดบ้าง ลองไปเปิดดูสถิตินะครับกาลาสโก้เป็นปีก นะที่มีสถิติค่าการเลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จ มากที่สุดติด1ใน 5 ของลาลิกาสเปนปัญหาของบาร์ซ่าในเวลานี้คือปีกซ้ายมันเล่นไม่ดี นะครับเลี้ยงผ่านไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นฟาติหรือเฟรันตอเรส ชาบีต้องแก้ด้วยการเอากาบีเนี่ยไปเล่นแทนนะมันยังไม่มีปีกที่ไว้วางใจได้คือฟอร์มของกาลาสโก้เนี่ยเอาจริงๆเขาก็ไม่ได้โอ้โหฟอร์มดีเดย์อะไรนะครับเดี๋ยวดูผลงานในฤดูกาลนี้ก่อนว่ากาลาสโก้เนี่ย เขาก็ไม่ใช่คนที่แบบโอ้โหยิงประตูเยอะนะครับแต่ว่ามี อิทธิพลกับทีม นะในลีกเนี่ยเล่นไป 26 นัดยิง 3 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ 6 นัดยิง 1 ประตูกับ 2 แอสซิสต์แล้วก็ในโกปาเดเล 3 นัดยิงไป 2 ประตูนะนับรวมผลงานทั้งหมดฤดูกาลนี้เนี่ยกาลาสโก้ 35 นัดยิง 6 ประตูกับ 3 แอสซิสต์นะคือตัวเลขในการ มีส่วนร่วมกับประตูเนี่ยไม่เยอะครับแต่ว่ารายละเอียดในเกมเนี่ยก็เป็นคนที่แบบคุกคาม นะแนวรับของฝั่งตรงข้ามได้คือบาร์ซ่าเอามาเนี่ยก็จะลงประจำการในตำแหน่งปีกซ้ายเลย นะก็ถือว่าเอามาแก้ขัดได้อายุเนี่ยตอนนี้29ย่าง30นะครับก็อยู่ในวัยกำลังพีคเลย นะอันนี้คือหนึ่งในเป้าหมายแหละทีนี้ถ้าเกิดเอากาลาสโก้เข้ามาเนี่ยมันก็เลี่ยงไม่ได้ครับเพราะว่าเราคาดการณ์นะว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยถ้าเกิดเอากาลาสโก้มาเรามีอัปเดตครับที่ปล่อยยืมตัวกับโอซาซูน่าแล้วเล่นดีเนี่ยชาบีเพิ่งออกมาพูดเร็วๆนี้ ที่บอกว่าอัปเดตอาจจะได้กลับมามีส่วนสำคัญภายในทีมมันก็จะมีปีกซ้าย2คนครับ หมายความว่าคนที่มีอยู่ในตอนนี้ต้องปล่อย นะเมื่อวานนี้ครับทางคาบีมิเกลสายข่าวของอาร์สบอกว่าด้วยข้อจำกัดเรื่องของ Financial Fair Play จากตอนแรกที่เราคุยกันว่าอาจจะปล่อยแค่คนเดียวใน3คน อันซูฟาติ เฟรันตอเลส และราฟินยาไปไปมามาเนี่ยอาจจะปล่อยถึง2คนเลยคือฟาติ กับเฟรันตอเลสนะครับ2คนนี้เนี่ยบาร์ซ่าตั้งค่าตัวฟาติอยู่ที่ประมาณ40ล้านยูโรบวกบวกส่วนเฟรันเนี่ยอยากได้50ล้านยูโรบวกนะก็คือใกล้เคียงกับตัวเลขที่เซ็นมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในรายของฟาติเนี่ยมุนโดเดปอร์ติโบครับบอกว่าจอร์จเมนเดสเอเย่นส่วนตัวของเขาเนี่ยอยากจะให้นักเตะในความดูแลย้ายทีมครับอยากให้ฟาติย้ายทีมเพราะว่าเมนเดสรู้สึกว่าอยู่กับบาร์ซ่าไปเนี่ย ฟาติก็ยังไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญได้แต่ว่าอาจจะใส่แบบออปชั่นสามารถซื้อกลับได้ในอนาคต นะอันนี้คือฟาตินะครับ ส่วนเฟรันตอเรส ทางเกาโชเมคาโตที่เป็นสื่ออิตาลีครับบอกว่า ยูเวนตุสครับเล็ง เฟรันไว้เหมือนกันครับจะเอาไปเป็นตัวแทนของอังเคลดิมาเรีย นะจะเอาไปแทนดิมาเรียก็เล็งเฟรันตอเรสเอาไว้แต่ว่าตัวนักเตะเนี่ยเขาอยากจะอยู่กับบาร์เซโลนาต่ออ่ะสมมุติว่าบาร์ซ่าปล่อยทั้ง2คนออกไปได้ฟาติค่าตัวประมาณ40ล้านยูโรพ่วงออปชั่นซื้อกลับได้ในอนาคตเฟรันตอเรสอาจจะปล่อยได้ประมาณสัก50ล้านยูโรเนี่ยได้เงินกลับมา90ล้านยูโรโอ้โหสามารถเอาไปทุ่มเป็น big deal ได้เลยนะครับเพราะว่าบาร์ซ่าไม่จำเป็นจะต้องเอาเงิน ตรงส่วนที่ขายผู้เล่นเนี่ยเก็บคือขายได้เท่าไหร่ใช้ได้เลยถ้าเกิดว่ามันไม่ผิดกฎ Financial Fair Play แล้วก็เป็นการลด salary limit นะลดเพดานค่าเหนื่อยลงด้วยนะครับข่าวบอกว่ามีทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยหลายทีมครับให้ความสนใจในตัวของฟาตินะแล้วก็มีการติดต่อมาหาจอร์จเมนเดสนะมีการไปเสนอให้กับทีมต่างๆเขาบอกว่าประมาณ 4-5 ทีมนะที่เมนเดสดำเนินการเอาฟาติไปเสนอแต่ ก็ด้วยฟอร์มครับเข้าใจได้ถ้าฟาติจะย้ายทีมเฟรันตอเรสก็เหมือนกันนะคือตอนแรกๆมาเนี่ยดูดีเลยโอ้โห ทำได้ดีแต่ว่าพอหลังจากนั้นก็ ความมั่นใจก็ลดไปฟอร์มก็ลดลงไปคือถ้า2คนอยู่ในระดับฟอร์มดีเนี่ยโอ้โหผมว่าเขาสามารถเป็นตัวหลักให้กับบาร์ซ่าได้ลงเป็นตัวจริงได้เลยนะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยความมั่นใจมันถดถอยลงไปครับมันก็เลยทำให้ฟอร์มเนี่ย down ลงไปด้วยถามว่าเสียดายไหม เอาฟาติก่อนคือถ้าเกิดว่าปล่อยแล้วใส่ option ซื้อกลับอันนี้ผมโอเคไม่มีปัญหา ในขณะที่เฟรันถ้าเกิดจะปล่อยเฟรันจริงๆเนี่ยต้องได้ปีกที่ระดับ top เข้ามาทดแทน นะเพราะผมรู้สึกว่าเฟรันเนี่ยอายุมันยังน้อยไม่แน่ว่าอนาคตมันอาจจะยังพัฒนาได้มากกว่านี้นะแต่ต้องได้คนที่อยู่ในเกรดเดียวกันเนี่ยเข้ามาทดแทนซึ่งตอนนี้ ยังไม่มีข่าวเลยไงว่าบาร์ซ่าจะหันไปหาปีกคนไหนนอกเหนือจากกาลาสโก นะมีข่าวอยู่คนเดียวครับคนอื่นยังไม่มีข่าวเลย สมมติฤดูกาลหน้าปีกบาร์ซ่ามีกาลาสโก นะมี อัปเด มีราฟินยาแล้วก็มีเดมเบเล่จะเพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่าอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้อ่ะลืมถ้าเกิดว่าได้เลียวเนลเมสซี่กลับมาอีกคนหนึ่งอ่ะถ้าอย่างนั้นอะพอนะครับอัปเดกาลาสโกลาฟินยาเดมเบเล่แล้วก็เมสซี่อ่ะอย่างเงี้ยพอเลยแต่ถ้าไม่ได้เมสซี่ล่ะ เหลือ4คนเนี่ยมันจะรอดไหมนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าบอร์ดบริหารจะใช้วิธีการเล่นแร่แปรธาตุยังไงเพราะว่ามันมีข้อจำกัดในเรื่องของ financial fair play เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับคือมันซื้อมันเซ็นอย่างเดียวไม่ได้มันต้องปล่อยออกไปด้วยครับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับอ่ะโอเคนี่ก็คือข่าวสารที่เอามาฝากวันนี้ข่าวอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ก็มาพบกันนะมาเจอกันยังไงฝากติดตามด้วยนะแล้วก็อย่าลืมครับช่องทางต่างๆในการรับชมแล้วก็ฝากคลิปนะเที่ยวสเปนปล่อยไปแล้ว2 EP เดี๋ยวไปบาร์ซ่าไปดูบอลที่คัมนูเนี่ยบรรยากาศแบบจัดเต็มแน่ๆนะเหมือนกับแฟนๆเนี่ยไปนั่งดูที่คัมนูเองเลยน่าจะลงภายในสุดสัปดาห์นี้ประมาณ วันเสาร์หรือไม่ก็เอาวันอาทิตย์นะครับก็ฝากทุกท่านด้วยนะอ่ะวันนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ